สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์ภาพวิวคอนโด เรียกว่าเป็นภาพที่กำลังถูกพูดถึงกันในโลกโซเชียลเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ Kantaphat Non ได้ออกมาเผยภาพบริเวณริมหน้าต่างของคอนโดที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแต่พอลองซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ถึงกับต้องตกใจเมื่อเจอภาพไวนิลผีสุดหลอนขนาดใหญ่อยู่บริเวณหลังคาบ้านแห่งหนึ่งพร้อมกับเขียนว่าไปสู่ที่ชอบที่ชอบและอีกหนึ่งเป็นภาพไวนิลโลงศพพร้อมใส่ข้อความว่าบริจาคโลงศพแก่เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ที่ทำให้ฐานรากโกดังหลังปั๊มเสียหายพร้อมหนุ่มรายนี้ยังลงแคปชั่นว่าทำยังไงได้บ้างครับฟ้องได้ไหมวิวหน้าต่างตรงคอนโดซึ่งสาเหตุที่มีการนำภาพมาติดบนหลังคาบ้านนั้นทางเจ้าของบ้านได้มีปัญหากับคอนโดและโกดังข้างๆและอยู่ระหว่างการฟ้องร้องกันอยู่หลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกแชร์ลงไปยังโซเชียลชาวเน็ตต่างก็เข้ามาพูดถึงภาพนี้กันสนั่นเลยว่าเรื่องกฎหมายไม่รู้แต่คิดแบบสบายใจครับไม่มองวิวตามอีกท่านบอกว่าอย่าไปนั่งตากแดดและรับฝุ่นตรงระเบียงครับแฮชแท็กให้คิดแบบสบายใจแฮชแท็กเดี๋ยวมันก็ย้อนเข้าตัวคนทำเองครับอีกท่านบอกว่าทั้งปั๊มทั้งโกดังคงมีปัญหากับคอนโดไม่งั้นคงไม่สลับกันขึ้นป้ายบนหลังคาแบบนี้แน่ๆรอดูต้นสายปลายเหตุที่มาที่ไปก่อนดีกว่าอีกท่านบอกว่าฝั่งคอนโดแปรอักษรเป็นพระพุทธเจ้าสู้เลยครับหยอกหยอกหยอกขอให้ปัญหาคลี่คลายไวๆนะอีกท่านบอกว่าไม่ทันถึงศาลก็ย่อยสลายจืดจางครับฮ่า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 แดดเมืองไทยทำลายทุกอย่างฮ่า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 อีกท่านบอกว่าฟ้องว่าอะไรพี่ครับพี่ครับเขาติดที่บ้านเขาผมมองแล้วกลัวครับเฮ้อตลกดีอีกท่านบอกว่าฟ้องอะไรอ่ะเขาแปะหลังคาบ้านเขาแปะกันหลังคารั้วก็ได้ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ